สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบบ่าวต้อมสาวจ่อย นี่มาพบกับคนดัง
สาวจ่อยเปลี่ยนไป
<laughs> นี่บ่าวนายสารานิโอ
บ่าวนายสาราดีโอครับ
เออ ดีโอ นี่มาพ้อกับอ้ายบ่าวคำม่วนชาแนล นี่ มื้อนี้สิมีภารกิจไปซ่อยเหลือ แต่ว่าอ้ายเพิ่นสิพาไปครับ <laughs> อ่ะ มาลุ้นมาเบิ่งติดตามเส้นทางไปก่อนมื้อนี้ นี่บ่าวนายบ่าวคำม่วนชาแนลจะพาไปไสมื้อนี้
ไปเดินทางไป
มาเดินทาง โอ้ ข่อยก็บ่มีหยังเลย นี่สดๆ เลย นี่ก็จะเป็นเส้นทางไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ครับ แล้วก็ไปเวียงจันทน์ ก็อีกประมาณ 8 กิโลก็ถึงสะพานมิตรภาพแล้วครับ งามแฮงครับ มาเบิ่งอ้ายเพิ่นสิพาไปทางใด อ๋อ นี่ ก็คือที่เพิ่นบอกมาว่ามีคุณยายอายุ 70 เพิ่นอยู่แบบชีวิตมันน่าสงสารเนาะ อยากให้มาเบิ่ง อยากให้แบบว่าคันซอยเหลืออิหยังได้ก็สิมาซอยเหลือจั่งซี้ ใส่ อ๋อ ฮอดแล้ว อ๋อ นี่บ่ หาหม่องจอดรถกัน โอ้ ดินงามเป็นตาปลูกเงาะเนาะ ใช่แล้วคนไหน สบายดีครับ
โอ้ สบายดีแล้ว
สบายดี เป็นอะไร อยู่ดีมีแฮง
อันนี้บ่หม่องอยู่หม่องเซา
อยู่สองคนกับลูก อันลูกนี่แหละผู้ชาย
บ่
มันเป็นบ้าได้ล่ะเอ้ย
บ่ไปไกลเราบ่ได้
บ่ได้สูบบ้า
อะไรสุอ๋อติดยาบ้า
มันเป็นแล้วมันเป็นอันนี้ล่ะเอ้ยแม่ก็บ่ฮู้จักแต่กี้พุ่นแหละแล้วก็อนุโมทนายามเพิ่นให้เฮ็ดบุญเป่าของแล้วดีนะ มันเข้าโรงเรียนก็ฮอดม.3เลย มันเป็นอันนั้น
โอ้เฮียนฮอดม.3มาเป็นเอายามใหญ่
ป้า12 ปีแล้วได้ดูไปเป็นนี่นะ12 ปีแล้วได้ ตั้งแต่ข้าวแม่อายุยังก็บ่ทันได้ปานนี้
เพิ่นจักปีแล้ว
แม่ก็53มันก็ผู้ดี 23ฮอดเดือน 3ก็24มันก็
อยู่กับลูกสองคน
หกเสา300,000 300,000 กีบ
และสังกะสีก็
สังกะสี
สังกะสีก็8 8ก็เป็น16มันลงสองพาย
เดี๋ยวผมสิคำนวณให้ว่ากว้างเท่าใด
กว้างเลยแม่
กว้างเท่าใดจะได้สั่งสังกะสีให้ถูก
กว้างลงทั้งพี่ก็8แผ่นลงพี่8แผ่น
อืม
อยู่กับลูก
ข้างละ 8
เฮ็ดบุญให้แล้วมันก็เศร้าแล้ว
ยาว4 เมตรเนาะ4 เมตร10 ฟุตเนาะสมมติสังกะสี10 ฟุต4 เมตร
8ฟุตก็ได้ลูกเอ้ย
8 ฟุต
สบายดีบ่ได้
สบายดี
อันนี้ก็เป็น
หลานมาช่วยก็ทุกไปตลอดเลยนี่แหละ
เอาดิ
พ่อเฒ่าก็เสีย
บ่มีขากล้องเด้อครับท่านผู้ชม
ยังแต่แม่เฒ่าพ่อเฒ่าก็เสียแล้วเฮ็ดจังได๋
โอ้สั่นสั่นสั่น
คันพ่อเฒ่ายังใครแน่เราซอกเราหาแม่เฒ่าก็หาไปนั่นนี่แหละลูกหลานเลย
ไม่นี่ ไม่นี่ทูที่300,000
หากินหาหน่อไม้หน่อมันนี่แหละเพื่อสิได้เข้าอันสองถุงสองถุงก็2 โลแหล้ว
บ่ตอม
หน่อไม้ก็สองสามถุงพุ่นแหล้วจะได้เข้าสองสามโล
ให้เขาตัดให้4เสาบ่300,000
ตัดเป็นไม้กลม
หกเสา300,000
หกเสา300,000
คำนวณมาเลยแม่
มือนี่ได้ลูกเอ้ย
300,000บ่
อือ
300,000
เสาละ300,000เสาไม้สักเขาสิตัด
เสาไม้สักอยู่ที่300,000 กีบ
ไม้แก่นร้อนแก่นหยังแน่เลย
300,000 กีบ
เขาตัดมาเนาะ
โอ้ยลูกหลานมาช่วยเนาะซะ
เขาก็บ่ได้
บุญคำนำอยู่ลูกเอ้ย
ก็บ่ได้ว่าขอหลายเนาะก็ค่อยๆมันยกขึ้นจักหน่อยดอกมันจะสูงๆกว่าเขาจักหน่อยสูงๆกว่านี้ว่าซั่นเถาะ
ผู้ดีเพียงกลางคานี่แหละนะอันนี้ซ้ำเพียงของเขาอันนี้เขากำลัง
ตัวนี้มันจะแปะขี้ดินอยู่เนาะ
แปะขี้ดินมดแดงไฟก็ไต่เข้าไป
ใส่ขี้ดินนอนนะครับ แต่ว่ามีแนวแอมไว้นะครับ
ไอ้แป้น
เข้าพู้นแล้ว
สีเก่า
มดแดงไฟครบเลย
แป้นอันนี้ดิ พื้นดิพื้นที่ว่าปูนี่เอาตัวใดปู
นี่บ่ตัวนี้
มีบ่คัน
แป้นพื้นมันมีแต่บนนอนบนเสียบนดังไฟแล้วบ่มีลูก
อืม
บนนอนแล้วพอได้อยู่บนนอนนะก็บนไม่นอนนี่แหละ
วันนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าจะเป็นจะได
บนเฮือนครัวก็นั่นแหละค่ะมันบ่มีแป้น
แล้วสิไป
เออ
ป้าแม่พาไปเบิ่งนะ
ไป
จะได้คำนวณ
แม่ละสิมั่งใหม่
คำนวณถูก
ละสิเฮ็ดใหม่ลูก
ครับแม่อันนี้แม่อะ
ตั้งเสา โอ้ยขอมกขอบใจเด้อโอ้ยลูกหลานนะคนอีตูนสงสาร
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อแม่เด้อขอเบิ่งก่อน
เบิ่งดูลูกไอ้บ่มีเพียงเบิ่งลูก
อ๋อแป้นนอนมีแล้ว โอ้ เอาจังสี่ซะบ่
เบิ่งรถนะเพิ่นเบิ่งก็ได้
เอาแป้นไม้อัด
ได้มากก็เข้ากา2 โลลูกเอ้ย
ไม้อัด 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 เอาไม้อัด 15 มิล
หลังคาค่ะ ลงผายนั้นแตก ลงผายนี่แตก บ่อนสิปลูกอยู่ย่านนี้สิปลูกอยู่เลย
ปลูกหม่องไหนแม่
เออ เบิ่งผ้ายางก็หล่นเลยลูกเอ้ย นี่สิเอาย่านนี้แหละลูกเอ้ย นี่ นี่
หม่องสิปลูก
นี่ สิเอาย่านนี้แหละนี่
นั่นๆ ชั่วคราวก็คือเอาจังซี่ 2 4 4 เมตร 4 เมตร 4 คูณ 4 เมตร 50 เพราะว่าไม้อัดเนาะ ผมสิเอาไม้อัดสองแผ่นเป็นเฮือนให้เพิ่น แล้วก็เอา บ่าวนาย เอาตัวนี้เนาะ เอาตัวเก่าเพิ่นน่ะมาเฮ็ดเป็นเฮือนครัว สังกะสีก็ประมาณนี้ละ 4 เมตร 4 เมตร 20 มันก็สิพอดีอยู่ 4 เมตร 20 กะอันนั้นนะ อีหยังนะ แผ่น 10 ฟุต 10 ฟุต เดี๋ยวไปคำนวณอยู่ร้านวัสดุก่อสร้างเลย เดี๋ยวโทรหา
4 เมตรคูณ 4 เมตรกว่าเนาะ
ครับ เดี๋ยวโทร อันนี้ก็คือเป็นเงินของคุณพี่ทหารอากาศไทยเด้ <laughs> นี่สิมาซอยเหลือ ประมาณ 2 เมตร 20 คูณ 4 เมตร คูณ 4 เมตร
ให้มันลงผายนั่นน่ะแตก ลงผายนี่แตก ก็พออยู่เลยลูก สังกะสีสองผายเลยว่ะ พออยู่ <laughs> สำหรับสองคนเนาะลูกเนาะ เออ
แต่ว่าไม้ต้องไปตัดเอาเนาะ เออ ไม้ที่ว่าสิมาตัดเฮ็ดไอ้แนวปูเนาะ เฮ็ดคือเตียงเนาะอ้ายเนาะ
ไม้ยากนำสังกะสี
นั่นแนวมุง
เสาแล้วเขาสิมาปลุกให้ เอาเสาลงให้ เขามุงให้ แม่ละสิแอ้มผาบัดนี้
แอ้มก็เอาโต๊ะเก่านี่แหละนี่ แอ้มนี่ ฮู้นี่แอ้ม เออ เดี๋ยวแนวมุงเอาให้ไหม
ผักตั้งผักตูแม่เฮ็ดเอาได้ละเอ้ย เฮ็ดเองได้ เออ ผักตูเฮ็ดเอาหั่นเด้ ผักตู
เพราะว่ามันสิเฮ็ดดีก็หลายก็บ่ได้เนาะ เฮ็ดชั่วคราว แบบหมู่เพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะเนาะ
เออ เฮ็ดซ้ำมันสังกะสีใหม่ๆ เขากำลังยกขึ้นนั่นน่ะลูก
นั่นๆๆ
ตัวนั้นแล้วก็พออยู่เลย
อีกอย่างดินที่แม่เฒ่าอยู่เป็นดินนั่นนะ เป็นดินรัฐ
แม่น ดินของรัฐ
เพิ่นก็ให้อยู่อยู่
แม่นๆ เพิ่นให้อยู่ แต่ว่าต้องอยู่แบบชั่วคราวเนาะ แม่น ต่อไฟจังไหนแม่ ต่อไฟ ไฟได้จังไหน
ต่อไฟบ่มีฮอดไฟเด้ลูกเอ้ย จักสิไป
เขาสิ
บ่มีฮอดเงินฮอดไปสั่ง
บ่ได้ใช้ไฟบ่
ใต้โคมมาแล้วกลางคืน
คนว่ามันขอไฟบ่ได้ มันต้องขอพ่วงไฟเข้ามา
เออ อันนี้เขาเฮ็ดโรงหมอจีน พวกจีนมาเฮ็ดโรงหมออันนี้
อ๋อ โรงหมอ อ๋อ โรงพยาบาลไงตัวนี้
แพงจีนเขาเอาแล้ว แล้วเขามาเฮ็ดตัวนี้แทน
เดี๋ยวสิลองถามอ้ายแพงเพิ่นก่อน เพิ่นสิพอซอยเหลือไฟได้บ่ ขอต่อไฟจั่งใดได้เนี่ย เดี๋ยวสิลองประสานหลายๆ ทางก่อน
อยากได้อยู่เลยเว้ยไฟก็ดีลูกเพิ่นให้โตนะ ทุกข์ยากอันนี้เพิ่นจะให้โตบ่ลูกเอ้ย
ไฟนี่ก็ดึงมาแต่ลักใหญ่บ่
โอ้ก็ดึงมาแต่ลักใหญ่ของพ่อ
อืม
แล้วก็ดึงเข้าไปหาไอ้ตุยอยู่พุ่นแล้วอยู่ใน
ดึงมานี่
เออคันมีเงินแล้วขอต่อน้ำเพิ่นมานี่ได้อยู่คันมันหักบ่มีเงิน
ขอต่อกับเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นเดือนเท่าใดเท่าใดก็ว่าไปเนาะเพราะว่าใส่แค่บ่มีหยังเนาะ
เออ หักแม่ใต้โคม ใต้โคมนอนนอนนอน
นี่ ครับท่านใดที่อยากสิซอยเหลือเด้อแนวมุงหลังคาแนวหยัง เท่าที่ผมคำนวณแล้วน่าจะอยู่ประมาณ บ่เกิน5,000 บาทเอ้า ไม้อัดสังกะสีแนวมุง
แป้นปูเลยบ่มีคันมันคันมีเงินเขาหาให้แหละ
บ่แป้นเดี๋ยวผมจัดการให้แป้นอย่างที่ผมบอกละแป้นปูนี่เด้เอาแป้นเก่านี่มาเฮ็ดเป็นห้องครัว
เออโอ้ย โอ้ยสาธุสถานตรงนี้โอ้ยบุญหลายเลยลูกเอ้ย
แล้วจัดแป้งให้ แต่มันสิเหลือแต่แป้นตรงที่ว่าสิมาห้องแป้นอีกเทื่อนึงเนาะไม้ที่สิมาเฮ็ด ไม้สิมาเฮ็ด เดี๋ยวสิลองคำนวณถาม FC ก่อน
แค่วัน
สิเฮ็ดเป็นเฮือนสำเร็จบ่
มีบ่อนไม้เศษมาอย่าง
ไม่เสกก็ตัดเอา
ตรงไหนบ่าวนายคันว่าคันเหล็กนี่เร็วง่ายเด้เหล็กคือเฮ็ดเตียงอ่ะ
เพื่อนสองสาม
เจ้ามีแนวเสื่อมแนวออกอยู่
มีครบทุกอย่าง
ไฟเด้
บ่เฮ็ดแล้วปึ๊บเอามาเลย
โอ้เจ้าจังสิคนมาบ่
แม่น
ใหญ่อีหลีละเสาเสาเขา
ง่าย
ตัดให้
แต่เหล็กราคามันสูงกว่าบ่
เหล็กกะนั่นล่ะเหล็กเส้นละ200 200ปึ๊บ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 
อยู่เฮือนเลยบ่ต้องมา
สอง
ยกใส่เลย
สองสามสี่เหล็กนี่สิอยู่เบ็ดเสร็จรวมมุ้งรวมหยังข้างๆเหล็กสิประมาณ2,000แต่ว่าต้องถาม FC กัน
คันเป็นแนวนั้นบ่ เสาเอาเสาสั้นๆเสาซ้ำเพียงนี้เพียงนี้ เสร็จแล้วก็เอาเฮ็ดเหล็กเป็นกองมาวางเลย
ก็นั่นแหละคอยสิเฮ็ดเป็นแบบน็อตดาวไหม
แม่นแม่นมันนอกดาว
เป็นน็อตดาวแล้วมาขันน็อตเอา
โอ้คักแล้วครับ
นั่นแหละบ่ต้องเฮ็ดสำเร็จเลยมาปึ๊บมาประกอบเอาเลย
แม่นเจ้าบ่ต้องมาพี่พร้อมเจ้าอยู่เฮือนเลย
แมน แมนเฮ็ดอยู่เฮียนเลยแล้วก็มาประกอบเอาเลย
ยกมาแล้วก็มาตั้ง
แมนแล้วก็จังมาใส่อันนั้นเอาใส่ผ้ากระตาดเอาก็ได้ตัวเฮือนอันนั้นใส่ยิ่งเอา
แม่นใส่เหล็กบ่กี่ตัวหรอกมั้ง
ครับ
ว่า4คูณ4เมตร50
แมนเนี่ย
ให้พวกบ่กินนะลูกเนาะเล็กเนาะ บ่กินเลยแหละ
เบิดแล้ว
ผมสำหรับมื้อนี้มาเบิ่งเฮียน ของคุณยายอายุ70เราอยู่ผู้เดียวนี่ ยังคิดอยู่ งบประมาณอยู่ประมาณ5,000 บาท 5,000 บาทละค่อยว่า
ต้องพอละ
พ่อเด้อ เพราะว่าเหล็กกะ เอา เหล็กหนา2เนาะ2คูณ2นิ้ว ขึ้น ไม้อัดกะแผ่นละ 600 สองแผ่นกะ 1,200 สังกะสีแนวมุงกะ เอ้า 5,000 นี่จะได้กะอยู่ประมาณนี้ละ
แอมเอาตัวนี้ไปแอม
แม่น ประมาณ 5,000 บาท สำหรับ FC คนใดที่สนใจอยากจะซอยเหลือนี่ ทักเข้ามาได้เลยครับนี่
ที่เจ้าหลายอยู่
ได้หลังติดนี่
อ๋อ หลังติดข้างๆ นี่ ป๊าด เขาอยู่เลี้ยงจะได้แม่ลูกเจ็ดคน
ได้ลูกจักคนแหละ
เจ็ดคน
เจ็ดคน
ไปเบิ่งปะ
ไป เอาหน่อย
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งจักหน่อย
ผัวเราไปไสบ่
ฮะ
ผัวเราไปไส มีปะแหละ
บ่มีผัวเด้ นั่งมาเลยไป
ไป ไป
เออ
เจ็ดคน
อ๋อ
เจ็ดคน ผู้ชายห้ายังน้อยอยู่เลย
คือหลายแท้ โอ้ ข่อยคืออยากได้ลูก คือบ่ได้นี่เขาจักเทื่อ
ใหญ่ แม่เป็นสาวเป็นผู้หญิง
เอาไปเลี้ยงเอาไหม
นั่นแล้ว
หัวหมดลูกเอ้ย หลังคาเป็นไงกว่า บ่มีผัวแล้วขนาดนั้นน่ะ หัวหมด อันนั้นน่ะลูกของลูกสาว อันลูกสาวนี่แหละลูกของแม่นี่ มักสลีอยู่นี่
อ๋อ สบายดี โอ้ อยู่ อ๋อ จักคนคะ อยู่ทั้งหมดเจ็ดคน
อยู่เจ็ดคน
อันน้องนี่ก็ได้เรียนหนังสือติ
โดย เรียนแหละ
อ๋อ
ได้อยู่ หลังมันหลังใหญ่เขาอยู่กับเราอยู่
มีข้างในบ่มีแปน โดย
เอาข้างในบ่มีติ
โดย
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ แต่ข้างในบ่มีแปน
บัดท้ายละเซาเฮา เอ้ครับ เป็นบรรยากาศครับ การเป็นอยู่ที่บ่าวต้อมเพิ่นว่าเพิ่นจะมาซอยเหลือครับ ตอนนี้ผมถือกล้องให้เพิ่น เพิ่นเซาเมื่อย ผมเลยถือให้เพิ่น ไฟก็บ่ได้มีครับ เพราะว่า
กลางคืนน่ะไฟอะพี่ลูกมัน
คืออันดับแรกเลยก็ที่ทางแถวนี้ก็เป็นที่ทางของอีกผู้หนึ่งครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาอยู่มาอาศัยซื่อๆ ก็ให้มาอยู่มาอาศัยซื่อๆ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดถาวรปานใด เพิ่นก็เฮ็ดแบบว่าพอได้อยู่ได้เซานะครับ ตอนแรกก็เฮือนหลังนี้ก็จะมีลูกมีผัวอยู่ดอก มีครอบครัวอบอุ่นอยู่ดอก แต่ว่าซุมื้อนี้ก็เริ่มแบบ จักเพิ่นว่าก็มันก็อยู่กันบ่ได้เนาะ ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งเล่น มันก็อยู่กันบ่ได้ ซุมื้อก็เลยได้อยู่กับลูก แม่ก็อยู่พุ้น
โดย
โอ้ย
คันคนธรรมดาแล้วบ่ได้ดอกขอหั้นนะ ขอแล้วเทื่อหนึ่งเพิ่นบ่ให้ต่อ
แบบใดบ่เข้าใจ
เพิ่นบ่ให้ต่อ
ขอต่อไฟ
ไฟ
โอ้ เออ แม่นอยู่ดอก แม่นอยู่ดอก มันหลายอย่างหลาย เฮาก็ตามนั้นแหละ เฮาก็ว่าเขาบ่ได้ดอก
แม่นว่าเขาบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันต้องลงหม้อไปขอปันเขาอีกจังซี่ มันก็เข้าใจเขาอยู่
แม่น ค่าไฟค่าหยังเด้ มันคุยกันยากเด้ อนาคตนั่นนี่มาจากเขา จากเขา เขาก็ลำบากใจนะ เขาเลยตัดปัญหาโดยที่ว่า
ตัดปัญหาบ่ให้ดีกว่า
เออ แต่ก็จักสิว่าแนวใด ก็ตามสมควรที่บ่าวต้อมว่าล่ะ
กลางคืนน่ะดำมืดหมดเลย แถวนี้บ่มีไฟอะ มืดหมดเลย
เอาจั่งซี้ก็คือประมาณว่าส่ำเฮาช่วยเหลือได้เนาะ
แม่น แม่น แม่น
โดย
เพราะว่าตามแฮงตามอันนี้เฮาล่ะ เฮาก็บ่ได้แม่นสิฮั่งสิมีสิหยังคือกัน แต่ว่าก็เหลือตนอยู่ เหลือตนคนนำกันอยู่ ก็ส่ำซอยได้
ข้อยก็บ่มีคือกัน
<laughs> แต่เฮือนเจ้าของยังบ่แล้วอยู่
แม่น นี่เจ้าของบ่แล้วอยู่
แต่ว่าหั่นแม่เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นนอนยากว่าซั่น มันต่ำเพิ่นว่ามดมันขึ้นเพิ่น เพิ่นว่า
น้อยนั่นแหละลาวหั่น
นอนยามคืนก็มดเจาะเพิ่นว่า เทื่อน้ำไหลผ่านก็ <laughs> จะซื่นอยู่เพิ่นว่า บ่าวต้อมก็เลยมาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นลูกสาวเพิ่นบ่
โดย
ลูกสาวเฒ่าแม่บ่
ลูกสาว
ลูกสาวเดียวเลยบ่ หรือหลายคนอยู่
สาวเดียว
สาวเดียวหล่อนๆ นี่
โดย
สาวเดียวเลย
อ้าว
อายุ
ลูกสาวเดียวนี่ก็แม่
30 ปลาย
30 เท่าไหร่
30 ปลาย
33 ปี
33 โอ้ ปลายนี่ หมู่ข่อยก็
ฮ้อน
37 38
ลืมข่าวว่าถ่ายคลิปเห็นหำหมอนี่เว้ย <laughs> มันสิลงบ่ได้หน่อย
เดี๋ยวไปเบลอเอาเนาะ
เออ ไปเบลอเอาเจ้า
ไปเบลอเอา
ก็เคสนี้ก็คือบ่าวต้อมสิมา อันนี้ให้เฒ่าแม่ก่อนเนาะ
แม่นประมาณวันที่
เอาเบิ่งให้เฒ่าแม่ก่อน
26
ตีงบตีราคาก็ประมาณ 5,000 บาท กะว่า
กะว่า
อาจจะขาดหรือเหลือหน่อยๆ
แม่น
ส่ำนั้นก็บ่มีปัญหา
อันมันใหญ่ละลาเด้
ได้อยู่
เฮือนนี่มันรั่ว ฝนตกรั่วหมดเลย เพราะว่าสังกะสีมันขาด
มันต้องไปเบิ่งก่อนว่าสิจั่งใด คันว่า FC ท่านใดที่สามารถ สิให้ใส่ไม้หรือใส่เหล็ก คันว่าใส่เหล็ก FC ใดสิออกค่าเหล็ก ประมาณ ค่าเหล็กก็จั่งว่าตีเหล็กก็แพง เอาตีไปเหล็กประมาณ 2,000 2,000 เอา 2,000
ตีกลมๆ เลย
ตีไปกลมๆ เลยเหล็กงามๆ 2,000 เลย 2,000
สังกะสีอีก
สังกะสีอีก
ประมาณ 1,000
พัน
พันนิดๆ เนาะ พันนิดๆ เนาะ
สังกะสีนั่น พันกว่าๆ เขาเจ้าให้อยู่ห้องการนี่
โอ้ เขาสิให้อยู่บ่
อ๋อ
มาเพิ่นแล้วห้องการแล้วมันก็อันนั้นแล้วก็เข้าขี้เมี่ยงแล้วบัดนี้
เออ
สังกะสีเฉพาะ
แต่กี้แล้วมันน้อยๆตู้นะ
คุณแม่ แล้วก็ไม้อัด 15 มิล ไม้อัด 15 มิลสองแผ่น แผ่นหนึ่งก็ 700 1,400 ตีไปเลยตัวเลขงามๆ 5,000
5,000
ทันอยู่ราคานี้
ขาดก็ขาดน้อย เกินก็เกินบ่หลาย
แม่น
FC ผู้ใดที่มีสนใจอยากทำบุญทำทาน อุปการะนั่นนี่เล็กๆน้อยๆ ซ่อยเหลือกันไป เพื่อมนุษย์ร่วมโลกนำกัน ซ่อยได้ก็ถือว่าเป็นบุญ
แม่นครับ
ซ่อยบ่ได้ก็บ่ได้เป็นหยัง
แม่น
ก็บ่ได้ว่ากัน ตามสะดวก ก็บ่ได้ให้ลำบากเนาะ บ่ให้ลำบากเจ้าของ บ่ให้ลำบากบ่าวต้อมพร้อม <laughs> แต่บ่าวต้อมก็เฮือนยังบ่แล้ว
เฮือนบ่แล้ว มื้อนี้ก็สิได้เข้ามานี่เพราะอ้ายนี่เลย นี่ นี่
อิหยังก็
บ่าวคำม่วน Channel นี่
บ่าวคำม่วน Channel บ่ บ่าวคำม่วน Channel ครับ เข้าไปติดตามเพิ่นได้ครับ ก็นี่เพิ่นก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละครับ เพิ่นก็ฮู้จักมักจี่ทางนี้ เพิ่นก็พาเข้ามาครับ เพิ่นว่ามาเบิ่งแหน่ มาเบิ่งแหน่ เพิ่นชวนบ่าวต้อมหลายรอบแล้วว่าซั่น บ่าวต้อมก็หากก็ว่าง หากก็ได้มาเบิ่งครับ เพราะว่าบ่าวต้อมก็มีเวียกมีงานไปนั่นไปนี่ ไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ พู้นเห็นบ่ครับ วิถีชีวิตเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็สิดังไฟนั่นล่ะ
เราเฮ็ดงานหยัง
ข้อยบ่ ข้อยก็บางทีก็ไปขายเครื่อง แบบว่าซื้อปิ้งตับหั้นนะ ไปขาย เขาเจ้าขายติ๊บหนึ่งเท่าไหร่ แล้วก็ไปขายต่อ ได้เดียว
อ๋อ สรุป โอเค ไป
นี่นะ จะเอาข้าวสารกับอันนี้ไปให้ อันนี้ข้าวสารนี่มาจากของคุณลุงบุญเพ็ง โพธิ์จิตเนาะ บ้านโนนปูตา ดูนาหนองไผ่ ตำบลดูนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นข้าวหอมมะลิ อันนี้เสื้อผ้า เสื้อผ้านี่มาจากบ้านโนนพิลา ของคุณแม่สาว แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาให้ใหม่ เสื้อผ้านี่ อันนี้มาจากของสาวหนุ่ยพิเชษฐ์ นี่ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เรือทัก RS 21 อยู่เรือทัก อันนี้ข้าวสาร แต่ว่าข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวเจ้าเด้อแม่
โดย
ข้าวหอมมะลิ ไม่ให้
โอ้ย ขอบคุณขอบใจเด้อลูกเด้อ มาสุผู้สุคนลูกเอ้ย ผู้ได้มาช่วยเหลือแม่เฒ่านี่
เพิ่นแม่เพิ่นเอาให้อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอันนี้กันเด้อแม่เด้อ ไปเบิ่งวัสดุก่อน
เออ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ ให้โชคให้ลาภลูก มาฮอดจอดถึงแม่เฒ่าแล้วให้เมือฮอดย่าวถึงเฮือน ให้อยู่ดีมีแฮงลูกหลาน
เดี๋ยวเด้อแม่ แม่จักข้าว
แล้วก็ใช้น้ำบ่ได้บ่
ไอ้ 100 นี่ก็ประมาณ 65 เนาะ 65 หรือ 70 แล้วล่ะเนาะ
ประมาณนั้น
ค่าเงินเนาะ
70
70 70 พัน
เด้อ ให้ตลอดรอดฝั่งหั่นล่ะลูกเอ้ย เทพบุตรเทพดาก็ให้เบิ่งให้คุ้มครองลูกหลานได้ เขาจะมาช่วยเหลือหมดทุกผู้ทุกคนนี่ บอกว่าสามคนแล้วได้มานี่ สา
เพิ่นว่า เออ สาธุเด้อ ลูกหลานอย่าให้ทุกข์ให้ยาก อย่าให้จน ขอให้ได้พรนะ
ครับ มาพ้อกันสามคนแล้วเนาะ บ่าวนายกับอ้ายเพิ่น
ครับผม สวัสดีอีกรอบครับ
ครับ มื้อนี้ สิหาเฮ็ดหยังดีเฮานี่สิซอยเหลือเพิ่นจั่งใดได้คิดก่อน
ฮะ ก็ตามนั่นแหละ รายละเอียดก็ตามในคลิปหั่นละ
ครับผม
สำหรับนี่ก็พอสมมาพอควรละ มาโดนเติบละ มาแต่เที่ยงจนตอนนี้ก็ตกเกือบบ่าย 4 โมงแล้ว
สิ 4 โมงแล้ว เดี๋ยวบ่าวนายต้องเดินทางต่อครับ ไปหา
ไปค่ำบ่ได้ ฝนสิตก
โอ้ ไกล เพิ่นเดินทางไปไกลครับ ผมก็ต้องเดินทางไปโรงเรียนบ้านนาตุงอีก
นี่ก็ไปธุระอีก
แม่น ไปสำรวจโรงเรียนบ้านนาตุง
ลูกค้ามาเอารถมาหั่นนี่
ลูกค้าก็มาเอารถอีก
ลูกค้าโทรมานำรถ
แม่น แม่น
ก็สมมาพาควรแหละครับ ตามรายละเอียดที่บ่าวต้อมว่าแหละครับ ผู้ใดที่สนใจอยากทำบุญ อยากซอยเหลือกัน เพื่อนมนุษย์นำกัน ร่วมโลกนำกัน ซอยเล็กน้อยก็บ่ว่าครับ แม้แต่เงินบาทหนึ่งก็เป็นเงินครับ แม่น ถือว่าซอยเหลือครับ ถึงว่าบ่มีเงินก็ซอยแฮง ซอยกำลังใจ ซอยคอมเมนต์ ซอยแชร์คลิป ซอยกดไลค์ ซอยติดตาม ก็ยังดีครับ พวกเฮาทั้งสามช่อง
สิได้จบคลิปหม่องนี้แล้วล่ะ
จบเลยแหละ
แม่น สำหรับท่านใดที่อยากซอยเหลือเนาะครับ นี่บ้านคุณแม่เลย งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทเนาะ ใผอยากจะซอยแบบใด 500 200 หรือจั่งใดก็ได้ครับ สิออกสังกะสีคนละนิดละหน่อยก็ได้
10 บาท 20 บาทก็บ่ได้ว่า
แม่น หรือไผที่ฮู้จักร้านวัสดุก่อสร้างที่อยู่แขวงคำม่วน ก็ติดต่อไปที่ร้านเลยก็ได้ครับ แล้วให้มาส่งเพิ่นเลยก็ได้นะครับ
บ่ฮู้หม่องส่งก็คอมเมนต์มาหา
แม่น คอมเมนต์มาหาก็ได้ครับ หรือคอมเมนต์ทักเข้าไปหาอ้ายเพิ่นก็ได้ครับ บ่ ช่อง
บ่าวคำม่วน
บ่าวคำม่วนแชนแนลครับ บ่ว่าเทิงเฟซเทิงยูทูบ ทักไปได้เลยครับผม หรือช่องมาหาบ่าวนายก็ได้ครับ นี่สำหรับบ่าวนายดังอยู่แล้ว ช่องบ่ต้องบอกเลยว่าช่องหยัง <laughs> ฮู้กันอยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ สิขอจบนี่แหละเนาะ จะได้แยกย้ายกันเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ จะมาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ เดี๋ยวพาบ่าวนายมาเบิ่งนำครับ
ถ้ามีโอกาสว่างๆ สิมานำอีก
แม่นครับ
มีโอกาสว่างๆ สิมาเล่นนำอีก อ๋อ นี่ก็มาเจอกันโดยบังเอิญ
แม่นครับ มาโดยบังเอิญ
แบบบังเอิญ บังเอิญลงเรือพ้อกัน
<laughs> อ่ะ สิขออำลาพาจากกันละครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดี บ๊ายบาย นี่ 50 พัน ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ 60
60 พัน โอเค จะได้คำนวณถืก หมู่นี้ หมู่นี้ขายจั่งใดนี่
แผ่น 55,000
55,000
2 เมตร 40
2 เมตร 40
เพราะว่ามันหนา มันเป็นสังกะสี มันเป็นสี มันแพง
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 5,000 บาท คำนวณแล้ว 5,000 บาท สำหรับ FC ท่านใดสนใจอยากจะช่วยเหลือ อยากจะช่วยเหลือ ติดต่อเข้ามาได้เลยเด้อ อันนี้จะตกไปแผ่นละ 100 บาท นี่ตกไปแผ่นละ 100 บาท สังกะสี ผมจะใส่สังกะสีเพราะประหยัด ประหยัดกว่าอลูซิงค์หรือสันไทย สำหรับท่านใดอยากสนใจอยากซอยเหลือ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณ 800 บาท 10 แผ่น